คุณไม่ได้มีการเหล่านี้อยู่ไม่ต้องสั่ง BTX ไปทานหนึ่งนะครับถ้าคุณเป็นคนที่ไม่ได้ไอบ่อยนะครับหรือเวลาจามแล้วมีน้ำมูกไหลนะครับนั่นคือคุณมีภูมิคุ้มกันที่ดีอยู่แล้วนะครับก็ไม่ต้องสั่ง BTX ไปทานครับเพราะว่าตัวนี้ครับเขาช่วยเรื่องอาการไอครับผม2หลังติดมาแล้วนะครับคุณมีปอดที่ดีอยู่แล้วนะครับทำอะไรก็ไม่เหนื่อยง่ายนะครับหายใจอิ่มอยู่แล้ว หายใจไม่ได้ลำบากนะครับก็ไม่ต้องสั่ง BTX ไปทานครับผมเพราะตัวนี้เขาช่วยเรื่องปอดครับเพิ่มออกซิเจนในเลือดครับกลับมาหายใจอิ่มถ้าเพื่อนๆมีระบบหายใจที่ดีอยู่แล้วครับก็ไม่ต้องสั่ง BTX ไปทานครับเปลืองเงินครับผม3ถ้าเพื่อนๆไม่ได้รับผลกระทบจากฝุ่น PM 2.5 นะครับหรือมลภาวะอย่างเช่นบุหรี่นะครับสารพิษนะครับทั้งพอร์ตนะครับดูดเองและเป็นผู้รับนะครับก็ไม่ต้องสั่ง BTX ไปทานครับผมเพราะตัวนี้นะครับเขาช่วยเรื่องดีท็อกปอดครับจากสารพิษที่เราได้รับเข้าไปมีเบต้าแคโรทีนเบต้ากลูแคนครับแร่ธาตุสังกะสีนะครับที่ช่วยเรื่องการต่างๆเหล่านี้ได้ดีนั่นเองครับอาการที่กล่าวมา 3 ข้อนี้นะครับถ้าเพื่อนๆไม่ได้มีตรงนี้นะครับเพื่อนๆก็ไม่ต้องสั่ง BTX ไปทานครับแต่ถ้าหากใครมีอาการที่หนักครับให้ทาน 2 เม็ดครับเช้ากับเย็นอย่างละเม็ดครับหลังอาหารอาการดีขึ้นแล้วนะครับให้กลับมาทาน 1 เม็ดพอนะครับโปรโมชั่นตอนนี้ครับ1กล่อง 490 บาทครับ2กล่องครับแถมฟรีให้อีก1เลยนะครับเพียง 990 บาทครับกดที่ตะกร้าได้เลยครับ